ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ บ้านที่ ต่อเติมและเสร็จไปนะครับตอนนี้เหลือทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ ก็ งานนะครับใช้เวลา
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ยาวนานกว่าที่ได้ตั้งกำหนดไว้นะครับ นี่ก็เป็นโครงเหล็กนะครับโมเดิร์นนะครับทาสีดำ กึ่งเงานะครับ พื้นเป็นพื้นกระเบื้องนะครับ ขนาด 60 x 60 นะครับ เป็นลายก้างปลาครับนี่ก็ผนังครับผมก็เปลี่ยนสีใหม่เลยครับ เป็นสี two-tone นะครับ เป็นออกเทานะครับ ก็มีพื้นด้วยครับ พื้น คอนกรีตสำเร็จนะครับ ด้านข้างก็โรยด้วยหินนะครับข้างหลังก็มี โครงเหล็กเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ด้านในก็มีทำเคาน์เตอร์ครัวนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ มาให้ดูนะครับ นี่นะครับก็ ด้านข้างก็โรย กรวดนะครับ สีเทานะครับ พื้นกระเบื้องสวยมากครับ นี่นะครับก็พวกเราทำทั้งไฟทั้งไม้ระแนงด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นระแนงไม้เทียมนะครับ ขนาด 1 นิ้วคูณ 1 นิ้วนะครับ ด้านล่างก็มีประตูนะครับ อันนี้เป็นประตูบานโค้งนะครับ อันนี้ผมก็ติดตั้งประตูรีโมทให้ด้วยนะครับ ด้านข้างบ้านก็เป็นพื้น สำเร็จหมดเลยครับ ก็ด้านหลังก็ บอกลูกค้าเป็น เราทำการติดตั้งโครงเหล็กไม้ระแนงให้นะครับ ก็มีโครงเหล็กด้วยนะครับ นี่นะครับก็ทำการ เปิดปิดประตูดูนะครับ แอดชอบมากเลยครับไม้ระแนงนะครับ สวยมาก นี่นะครับ นี่เมทัลชีทท้องพื้นสีขาวนะครับ เป็นพื้น PU โฟมนะครับ ประตูนี่ครับไม้ระแนงเนี่ยที่ว่านะครับ สวยมากครับ สนใจก็สามารถติดต่อทางเพจคนรักบ้านคนสร้างบ้านได้นะครับ แล้วก็ ทางช่องทางของ YouTube หรือติดต่อ ที่เบอร์ 0894821271 นะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านนอกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ภายนอกทำใหม่หมดเลยครับ ทาสี ผนังทาสี หลังคาบ้านหมดเลยครับ ผนังนี่ผมสกิมให้ทั้งหลังเลยนะครับ อันนี้ด้านหน้าเราก็ทำแรมนะครับ แล้วก็ ตีลายก้างปลาให้ด้วยครับ เพื่อกันลื่นนะครับ เวลารถขึ้นบนก็สามารถ ขึ้นได้อย่างง่ายได้ครับ โครงเหล็กโมเดิร์นครับ ข้างบนก็ผมทำ ระเบียงใหม่นะครับ อันเก่าได้รื้อออกไปหมดเลยครับ นี่ครับ ทำใหม่ทั้งหมดครับ อันนี้เป็นบ้านของลูกค้านะครับ พี่น้องนะครับ บ้านพี่สาวกับบ้าน บ้าน พี่ชายกับบ้านน้องสาวนะครับ ก็วันนี้ก็เก็บของ ออกจากบ้านครับของลูกค้านะครับ ไล่เก็บของไล่ทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ ประตูแรกนี่เป็นประตูบานโค้งครับ ติดตั้งมอเตอร์ครับ บ้านนี้เราทำการ มีประตูอยู่3แบบด้วยกันนะครับ มีบานโค้ง ติด มอเตอร์ประตูรีโมทนะครับ แล้วก็มีบานเลื่อน2ช่องครับ แล้วก็มีบานเฟี้ยมด้วยครับ อันนี้นะครับ ใช่ครับ เนี่ยนี่ก็คือประตูบานเลื่อนนะครับ อันนี้ประตูบานเฟี้ยมนะครับ ตัวนี้ เปิดสีนะครับ ช่องถัดมานะครับ อันนี้เป็นบานเลื่อนเหมือนกันครับ ส่วนช่องสุดท้ายนั้นเป็นประตูบานเลื่อนโค้งครับ ติด มอเตอร์รีโมทครับ อันนี้เราติดเองทุกอย่างเลยนะครับ ซื้อทุกอย่างเลยนะครับ โคมไฟเราก็เป็นคนซื้อให้แล้วก็ออกแบบให้ลูกค้าด้วยนะครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ด้านข้างเราก็ปูกระเบื้องหมดเลยครับ ครับ ทาสีรั้วใหม่หมดเลยครับ ฝ้าก็ทาใหม่หมดครับ ภายนอกทั้งหมดเลยครับ ลูกกรงนี่ผมก็ทำการ ถอดพวก ตัดพวกผีเสื้อพวกดอกไม้อะไรนี่ออกหมดเลยครับ อันนี้ก็กำลัง ไล่เช็ดไล่ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็พื้นนี้ผมจะเคลือบ A100 อีกรอบหนึ่งให้เพื่อให้ลูกค้านะครับ
รอเลยตามสบาย
ก็ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อทีมงานของ พวกเราได้นะครับ ที่เบอร์ 0894821271 ครับ ตัวนี้เป็นงานเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมได้แนะนำลูกค้าว่าควรจะมีไม้ระแนงนะครับ เพื่อบังแดดนะครับ ช่วง บ่ายแก่ๆเนี่ยแดดแรงมากครับ อันนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดู ภาพก่อน ทำการรีโนเวทใหม่นะครับ อันนี้ผมก็ได้ให้ทีมงานตัดต้นไม้หน้าบ้านนะครับ ทั้งสองหลังออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เขากำลังรื้อถอนกันอยู่นะครับ ครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับ มองจากมุมด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ด้านในนะครับ ก็เนี่ยลักษณะนี้ครับ ด้านหน้าครับ นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตรงลูกกรงเขาจะมีผีเสื้อ จะมีใบไม้ แล้วก็จะมีพวก ดอกไม้นะครับ ที่ติดอยู่นะครับ ที่ผมได้แจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ว่า พวกเราได้ทำการแกะออกหมดเลยครับ ก็ช่วงที่ทำนะครับเป็นช่วง
เอาไปซ้ายหน่อย ไปซ้ายหน่อย
หน้าฝนก็ทำงานยากมากครับ
พอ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 
ช่วงนั้น ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะครับ นี่นะครับด้านบนก็ทำการเปลี่ยนสีหลังคาใหม่ครับเหลืออีกข้างหน้า ด้านบ้านฝั่ง ขวานะครับที่ยังไม่ได้ทานะครับ
อ่ะดันเข้าใน อ่ะดันไปนู่นหน่อย
แต่ผมก็ทำการทาใหม่หมดเลยนะครับภายนอก
ดันไปขวาหน่อย
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกัน EP ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ คนที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ณตอนนี้ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าใครสนใจนะครับ ที่จะรีโนเวทบ้านนะครับทั้งภายในและภายนอกนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับ ทางหจก.รุ่งระวีทูโฮมแอนด์อินทีเรียนะครับหรือเพจคนรักบ้านคนสร้างบ้านนะครับหรือทาง ช่องทางของ YouTube นะครับ AUN12 Fun Life นะครับ เบอร์มือถือนะครับ 0894821271 นะครับ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ